ในชีวิตทุกคนล้วนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย และยากลำบากไม่ว่าจะเป็นการถูกใส่ร้ายการเผชิญกับความขัดแย้งหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรมแต่สิ่งที่สำคัญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคเหล่านี้คือการตัดสินใจว่า เราจะตอบสนองอย่างไรหากเราเลือกที่จะปล่อยให้อารมณ์ของเรามาเป็นตัวกำหนดการกระทำความโกรธหรือความผิดหวังอาจนำเราไปสู่การกระทำที่ผิดพลาดและเสียหายทั้งต่อตัวเอง และผู้อื่น เพราะในที่สุดแล้ว อารมณ์ชั่ววูบอาจทำให้เราตัดสินใจอย่างไร้สติและมองข้ามผลที่ตามมา ในทางตรงกันข้ามการรักษาความมีเกียรติและการตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความสงบ และมีสติ จะทำให้เราชนะได้ในระยะยาวแม้ว่าผลลัพธ์ในทันทีอาจดูเหมือนไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังแต่ในท้ายที่สุดความมีเกียรติจะช่วยให้เราสร้างความเคารพจากผู้อื่น และทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้โดยไม่สูญเสียตัวตนและคุณค่าของเรา การตอบสนองด้วยอารมณ์คือการสูญเสียตัวตน เมื่อเราตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยอารมณ์เช่นความโกรธหรือความผิดหวังมักจะทำให้เราลืมคิดถึงผลที่จะตามมาในอนาคตการตัดสินใจในช่วงเวลาที่เรากำลังหงุดหงิด หรือรู้สึกบอบช้ำจากบางสิ่งอาจทำให้เราพูดหรือทำสิ่งที่เราอาจจะเสียใจในภายหลังพฤติกรรมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มักจะทำให้เราแสดงออกในลักษณะที่ไม่เหมาะสมไม่ใช่แค่กับผู้อื่นแต่ยังกับตัวเองด้วย ตัวอย่างเช่นหากเราเผชิญกับความไม่ยุติธรรมในที่ทำงานและตอบสนองด้วยความโกรธ หรือการวิจารณ์ในทางลบเราอาจทำให้เกิดความขัดแย้งที่ยากจะกลับไปแก้ไขและอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเราในที่ทำงานนอกจากจะไม่ช่วยแก้ไขปัญหาแล้วยังทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนร่วมงานเสื่อมลงอย่างถาวร ดังนั้นการตอบสนองด้วยอารมณ์จึงเป็นเหมือนการสูญเสียตัวตนของเราเพราะมันทำให้เราทำในสิ่งที่ไม่สะท้อนถึงความเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเรา ความมีเกียรติชัยชนะที่แท้จริง การตอบสนองด้วยความมีเกียรติหมายถึงการรักษาความสงบ และการเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมแม้ ในเวลาที่สถานการณ์กำลังทดสอบความอดทนของเราการแสดงความเคารพต่อตัวเอง และผู้อื่นไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีสติในการตัดสินใจแต่ยังทำให้เราไม่ทำสิ่งที่อาจทำให้เสียหายได้ในอนาคต การมีเกียรติไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมให้ผู้อื่น ทำร้ายเราหรือไม่สามารถแสดงความเห็นของตัวเองได้แต่หมายถึงการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจและความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างมีสติตัวอย่างเช่น หากเราเคยชินกับการถูกใส่ร้ายเราอาจไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยการใช้คำพูดที่รุนแรงหรือทำการกระทำที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงเราสามารถเลือกที่จะตอบกลับอย่างมีเกียรติโดยการชี้แจงข้อเท็จจริงในทางที่สุภาพ และแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางจิตใจของเราความมีเกียรติจะช่วยให้เราได้รับการเคารพจากผู้อื่น แม้ว่าจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในทันทีแต่มันจะทำให้เรามีชัยชนะในแง่ของความเคารพ และการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของคนรอบข้าง การชนะด้วยความสงบและสติ ในหลาย ๆ ครั้งที่เรารู้สึกโกรธหรือผิดหวังเราจะรู้สึกเหมือนว่า เราต้องการแสดงอารมณ์ออกไปเพื่อระบายความรู้สึกนั้น ๆ แต่หากเรารู้จักควบคุมอารมณ์ และเลือกที่จะสงบสติอารมณ์เราจะพบว่า เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราไม่กระทำสิ่งที่อาจทำให้เราเสียใจในภายหลังแต่ยังทำให้เรามีความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งขึ้น และได้รับความเคารพจากผู้อื่น การรักษาความสงบไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมให้สถานการณ์หรือผู้คนทำร้ายเราแต่หมายถึงการเลือกใช้สติในการตัดสินใจ และการกระทำสิ่งนี้จะช่วยให้เราสามารถแสดงความเป็นผู้นำได้แม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากการมีสติในการตอบสนองช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น และสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้ ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนจากการมีเกียรติ แม้ว่าอาจมีบางครั้งที่เราต้องเสียสละหรือยอมทำบางสิ่ง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับจากการมีเกียรติ จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ในที่สุดแล้วความมีเกียรติจะทำให้เราเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมีความสง่างาม และได้รับการยอมรับจากผู้อื่นอย่างแท้จริง ซึ่งต่างจากการชนะด้วยอารมณ์ที่มักจะนำไปสู่ความรู้สึกเสียใจ และความเสียหายที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ การมีเกียรติในการดำเนินชีวิตไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงการเคารพตัวเองแต่ยังเป็นการสร้างความเคารพจากผู้อื่นอย่างยั่งยืนทุกการกระทำที่เราแสดงออกไปด้วยความมีเกียรติ จะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งภายในของเรา และช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้อย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ การปลดปล่อยจากอารมณ์เพื่อการตัดสินใจที่ดีขึ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความตึงเครียดการตอบสนองด้วยอารมณ์อาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่ง่าย และรวดเร็ว แต่การกระทำที่เกิดจากอารมณ์มักจะไม่ไตร่ตรองให้ดีพอ และทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายการปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการกระทำของเราอาจทำให้เราเสียเปรียบ ในระยะยาว ในขณะที่การตอบสนองด้วยความมีเกียรติ และสติจะทำให้เราไม่เพียงแค่ สามารถประคับประคองสถานการณ์ให้ผ่านไปได้แต่ยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง การให้เวลาเพื่อสงบสติอารมณ์ หรือการรอคอยเพื่อให้ความรู้สึก และเหตุผลประสานกัน จะทำให้การตัดสินใจของเรามีความรอบคอบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราผ่านช่วงอารมณ์ที่รุนแรงไปแล้ว เราจะพบว่าการตัดสินใจที่มาจากความมีสติ และความเคารพต่อผู้อื่นมัก จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า และยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความมีเกียรติเป็นเกราะป้องกันจากความขัดแย้ง การรักษาความสงบและความมีเกียรติในสถานการณ์ที่ท้าทายทำให้เรามีการควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับการตอบโต้ด้วยความโกรธ หรืออารมณ์เสียความมีเกียรติคือเกราะป้องกัน ที่จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับการเผชิญหน้าที่ไม่จำเป็นหรือการมีความขัดแย้งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ง่าย การตอบสนองด้วยอารมณ์บ่อยๆ อาจทำให้ความขัดแย้งระหว่างเรากับคนอื่นลุกลาม และยากที่จะย้อนกลับเมื่อเราสามารถแสดงความมีเกียรติ ในการติดต่อสื่อสาร หรือการปฏิบัติต่อผู้อื่นแม้ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เราก็สามารถหลีกเลี่ยงการแย่งชิง หรือการทะเลาะวิวาทที่ไม่จำเป็นได้ ดังนั้นการเลือกที่จะตอบสนองด้วยความเคารพ และความมีมารยาทจึงเป็นการรักษาสมดุล และทำให้เราผ่านปัญหาต่างๆ ได้ โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องสะเทือนหรือเสียหาย การเอาชนะตัวเองคือการมีเกียรติที่แท้จริง การที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เป็นการเอาชนะตัวเองอย่างแท้จริง การรักษาความสงบไม่ใช่เพียงแค่การหลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือการตอบสนองที่รุนแรงแต่มันยังเป็นการยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง และไม่ยอมให้สถานการณ์หรืออารมณ์มากระทบถึงความมั่นคงภายในของเรา การเอาชนะตัวเองไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างมีสติ และการเลือกทำในสิ่งที่ดีกว่าการฝึกฝนที่จะอยู่ในภาวะสงบ และยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งภายใน และทำให้เรามั่นคงต่อสถานการณ์ที่ท้าทายในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น การมีเกียรติเป็นการชนะที่ยั่งยืน ในที่สุดแล้วการมีเกียรติในการดำเนินชีวิตคือการชนะที่ยั่งยืนที่สุด เพราะการแสดงออกถึงความมีเกียรติ จะทำให้เราได้รับการเคารพจากผู้อื่นอย่างแท้จริงแม้ว่า เราจะไม่ได้ชนะในความหมายของการเอาชนะผู้อื่น ในทันทีแต่เราจะชนะในแง่ของการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของตัวเอง และความเคารพจากคนรอบข้างความมีเกียรติที่เราทำในวันนี้จะนำพาความสัมพันธ์ที่ดีและความเชื่อมั่นจากผู้อื่นในอนาคต เมื่อเราเลือกที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยความมีเกียรติ และความสงบเราก็ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ แต่ยังทำให้เราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น ได้เรียนรู้การตอบสนองด้วยความมีเกียรติ จะทำให้เรามีชัย ในระยะยาวทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ที่มั่นคง และการรักษาความสุขภายในที่แท้จริง การมีเกียรติช่วยให้เราเติบโตและพัฒนา การแสดงความมีเกียรติในทุกสถานการณ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราได้รับความเคารพจากผู้อื่น แต่ยังช่วยเสริมสร้างการเติบโตและพัฒนาตัวตนของเราเองการควบคุมอารมณ์ และเลือกตอบสนองด้วยความสงบ ในทุกสถานการณ์ช่วยฝึกฝนทักษะการตัดสินใจและการมองเห็นภาพรวมทำให้เราเรียนรู้ที่จะประเมินสถานการณ์จากมุมมองที่กว้างขึ้น ไม่ทำให้ตัดสินใจหรือการกระทำเป็นไปตามอารมณ์ชั่ววูบ การพัฒนาความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และตอบสนองด้วยความมีเกียรติ จะทำให้เรามีความยืดหยุ่น ทางจิตใจ และพร้อมองค์ที่จะรับมือกับความท้าทาย ในอนาคตได้ดีขึ้นทุกครั้งที่เราผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยรักษาความสงบ และความมีเกียรติเราก็ได้เรียนรู้ และเติบโตเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งขึ้นจากประสบการณ์เหล่านั้น การยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง ความมีเกียรติเป็นการยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง และในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากหรือแรงกดดันจากภายนอกเมื่อเราตอบสนองด้วยความมีเกียรติ เรากำลังยืนยันว่าความรู้สึกของเราความเชื่อของเรา และการกระทำของเราอยู่บนพื้นฐานของการเคารพตัวเองและผู้อื่น การยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่ยอมรับหรือไม่เปิดรับความคิดเห็นของผู้อื่น แต่หมายถึงการรู้จักยืนหยัดในสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นธรรมการรักษาความเคารพในตัวเองในขณะเดียวกันก็รักษาความเคารพจากผู้อื่นไว้ได้เมื่อเราเชื่อในสิ่งที่เราเป็นและเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องในทุกสถานการณ์เรากำลังสร้างการยอมรับและความเคารพจากทั้งตัวเองและคนรอบข้าง การมีเกียรติเป็นแรงผลักดันในการสร้างสรรค์ การมีเกียรติไม่เพียงแค่เป็นคุณลักษณะที่ทำให้เราชนะในชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์เท่านั้นแต่ยังเป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้การตอบสนองด้วยความมีเกียรติ ในการทำงานหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จะทำให้เรามีการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้นและสามารถทำสิ่งที่มีคุณค่าได้โดยไม่ทำร้ายหรือทำให้ใครต้องเสียหาย การทำงานร่วมกับผู้อื่นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเคารพ และความมีเกียรติทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และการทำงานที่มีประสิทธิภาพทุกคนรู้สึกว่าได้รับการสนับสนุนและเคารพทำให้สามารถร่วมมือกันเพื่อสร้างสิ่งที่ดีได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องพะวงกับความขัดแย้งหรือความผิดหวังที่เกิดจากการขาดการเคารพ สรุป ความมีเกียรติไม่เพียงแต่ทำให้เราชนะในชีวิตประจำวันแต่ยังช่วยให้เราเป็นคนที่สามารถเผชิญกับความท้าทายและปัญหาต่างๆได้ด้วยความมั่นคงทางจิตใจเมื่อเราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆด้วยความสงบ และสติไม่เพียงแต่เราจะได้รับการเคารพจากผู้อื่นแต่เรายังสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและเติบโตขึ้นในฐานะบุคคลที่แข็งแกร่งได้ การตอบสนองด้วยอารมณ์อาจให้ความรู้สึกชั่วคราวว่าเราได้ชนะแต่ชัยชนะที่แท้จริงคือการรักษาความมีเกียรติในการกระทำและการตัดสินใจการรักษาความสงบ และมีสติในการเผชิญกับความยากลำบากจะทำให้เราได้รับชัยชนะที่ยั่งยืน และมีคุณค่าในที่สุดการมีเกียรติทำให้เรามีการเติบโตอย่างแท้จริงในชีวิตและยังช่วยให้เราสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ในท้ายที่สุด